เป็นผู้สอนเหมือนเป็นครูในยุคนั้นเนี่ยผมคาดว่าเป็นยุคของรัชกาลที่หก ที่เจ็ดก่อนหน้านี้นี่เอง แต่คนเรามีหลายภพแต่เรามาพูดถึงกรรมยุคนี้ว่าทำไมต้องเกิดในครอบครัวนี้ทำไมชอบชอบช่วยเหลือคนทำไมชอบปฏิบัติธรรมทำไมถูกถูกด่าจากคนในบ้านในบ้าน ทำให้ทุกข์เหมือนตายทั้งเป็นด้วยเสียงมาจากกรรมนี่ฮะแต่บุญทำไมยังอยู่ได้และกรรมเรื่องอะไรเป็นความรักที่ต้องแยกทางกันมาฟังกันครับเป็นธรรมทานคุณแม่นุ้ยเป็นเป็นข้าราชการ ในสมัยนั้นสิ่งที่ผมเห็นคือ นะการแจกทานเรื่องอาหารข้าวสารอาหารการกินการให้เงินนะขอทาน นะครับคนที่เป็นจับกังหรือเพราะมันไม่มีทาสแล้วยุคนั้นเลิกทาสไปแล้วประกาศเลิกทาส คุณแม่นุ้ยเป็นราชการเนี่ยคุณแม่นุ้ยอ่ะมีอารมณ์มากๆด้วยการเป็นวจีกรรมอารมณ์ไหนในเมื่อเราเป็นเหมือนเป็นครูอ่ะเหมือนเราเราชอบบังคับตอนที่ว่าบังคับให้เขาทำความดีแต่เขาไม่ทำคุณแม่นุ้ยก็ว่าเขาเอาเอาเงินอ่าให้ไม่ให้เงินเขา หรือต่างๆนานาทำให้เขาอะทุกข์เหมือนตายทั้งเป็นเหมือนกับอารมณ์กรรมจากวจีกรรมนั่นเองนั่นหนึ่งอย่างสองคุณแม่นุ้ยเนี่ยถูกจับให้แต่งงานในสมัยนั้นกับข้าราชการแต่คุณแม่นุ้ยเนี่ยไม่รักไม่รักคุณแม่นุ้ยทำไงอารมณ์คุณแม่นุ้ยเปลี่ยนในสมัยนั้นจากคนที่ดีเปลี่ยนกลายกลายเป็นเพื่อที่จะเลิกกับผู้ชายคนนี้ ครับเพื่อที่จะเลิกกับผู้ชายคนนี้คุณแม่นุ้ยก็เลยไปชอบผู้ชายคนหนึ่งนะครับทำให้เกิดความทุกข์เรื่องของความรักโดยที่ผู้ชายคนนั้นไม่ผิดข้าราชการผู้ชายคนนั้นไม่ผิดกรรมตัวนี้จะส่งผลความไม่ผิดของคุณแม่นุ้ยทำส่งผลให้คุณแม่นุ้ยมีวาจามีเถียงกันกับการกระทำของผู้ชายคือพ่อของลูกในชาตินี้นะที่ต้องแยกทางกันแต่มีลูกด้วยกันสร้างขึ้นมา
ค่ะ
นี่อย่างละเอียดแล้วนะตามที่ผมเห็น ส่วนบริวารที่คุณแม่นุ้ยใช้วาจาว่ากล่าวถากถางว่าคนไหนไม่ยอมทำตามที่คุณแม่นุ้ยต้องการคุณแม่นุ้ยก็จะไม่ให้เงินนึกออกไหมคือการบังคับอ่ะเออ
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นเป็นเหมือนคนแม่บ้านแม่ครัว คนสวนอ่านึกภาพเนอะคุณแม่นุ้ยมีตังเมื่อในอดีตชาติ นะครับ กรรมตัวนี้ส่งผลให้คุณแม่นุ้ยต้องถูกคนรอบข้าง รอบข้างที่มีอำนาจเหนือกว่าที่มีอำนาจเหนือกว่าอำนาจเหนือกว่าคือเราปฏิเสธไม่ได้เช่นพ่อแม่พี่น้องญาติรวมตัวจัดกันด่าคุณแม่นุ้ยยามที่คุณแม่นุ้ยไม่มีเงินเริ่มเข้าใจยัง
ค่ะ เริ่มเข้าใจแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะบอกวิธีแก้จะบอกวิธีแก้การแก้ของอาจารย์ไม่ใช่บอกแล้วเขามารักแม่นุ้ยบอกแล้วทำให้แม่นุ้ยนะครับมีจิตใจดีขึ้นบอกแล้วเนี่ยไอ้แก้แล้วเนี่ยทำให้คนข้างหน้าคนที่ดุด่าว่าเนี่ยมันจะเริ่มเบาลงแต่ต้องใช้เวลากรรมไม่มีทางที่จะแก้ได้แต่ทำให้เบาบางได้ผมกำลังใช้หลักการที่พระเจ้าได้ทรงรักษา นางโลหินีที่เป็นโรคสะเก็ดเงิน อ่าผมใช้หลักการที่พระเจ้าได้ทรงแก้วิบากกรรมของท่านเองในเรื่องของผู้หญิงนะที่ถูกที่ชี้หน้าด่าพระองค์ท่านมาจากกรรมอะไรในเรื่องของอ่าที่ท่านต้องต้องไปกินน้ำสกปรกที่ท่านไม่ให้วัวกินน้ำเป็นกรรมจากที่ห้ามวัวกินน้ำในชาติหนึ่งในอดีตชาติผมกำลังใช้วิธีนี้เหมือนพระพุทธเจ้าทุกอย่างโดยเกิดจากปัญญาที่ผมได้เห็นภาพต่างๆนี้นะทุกๆคน
แล้วทำแล้วทำไมอย่างนี้คะอาจารย์
ครับ
อ่า เหมือนเหมือนกับว่าเราไม่เราไม่เคยว่าใคร
ใช่
แต่ว่าเราเนี่ยโดนใส่ร้ายมาตลอด
ในชาตินี้นะ อืม ถูกใส่ร้ายก็นี่ไงผมเลยบอกว่าที่ผมชี้ที่หูที่คุณแม่นุ้ยจำได้ไหมคุณแม่นุ้ยจึงต้องถูกถูกคนที่แบบว่าเสียดสีด้วยคำพูดตลอดอะนึกออกไหมใส่ร้ายด้วยวจีกรรมเพราะคุณแม่นุ้ยได้สร้างกรรมจากคำพูดไงเช่นผมด่าคุณแม่นุ้ยบอกว่า มึงอะไม่เชื่อกูกูให้มึงแต่งงานอย่างนี้กูให้มึงอยู่บ้านหลังนี้มึงก็ไม่เอามึงจะไปอยู่ตรงนู้นมึงเป็นคนทำงานให้กูให้ดีนะนุ้ยเพราะฉะนั้นกูไม่ให้เงินมึงมึงนี่โง่แล้วก็ด่าเฮียมึงนี่อย่างงู้นแม่นุ้ยอ่ะได้ฟังผมด่าอย่างเงี้ย เหมือนทุกข์แล้วอ่ะเข้าใจป่ะและผมก็ด่าแม่ด่าแม่นุ้ยแบบโดยที่ผมอ่ะไร้เหตุผลอ่ะนั่นมันเป็นชีวิตของคุณแม่นุ้ยอ่ะแม่นุ้ยเลือกเองอ่ะถูกป่ะแต่ผมจะบังคับอ่ะและผมก็เลยบอกว่ากูไม่ให้เงินมึงกูจะไม่ให้เงินเดือนมึงแล้วกูไม่ให้ด้วยอย่างเงี้ยแม่นุ้ยก็ไม่มีกินเข้าใจความหมายไหม
เข้าใจค่ะ
อ่ามันก็แม่นุ้ยก็จึงถูกคนใส่ร้ายป้ายสีเพราะอะไรการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยเพราะว่าแม่นุ้ยแกล้งผู้ชายคนนั้นไว้จำได้ไหมที่ผมพูดมันละเอียดนะเรื่องกรรมเนี่ยผมกำลังสาธยายเรื่องกฎแห่งกรรมตามภาพที่ผมเห็น คุณแม่นุ้ยถูกจับให้แต่งงานกับข้าราชการแต่คุณแม่นุ้ยยอมแต่งงานแล้วคุณแม่นุ้ยแกล้งผู้ชายคนนั้นฟังนะแกล้งให้เขาอะเลิกโดยที่ตัวเองเนี่ยไปชอบผู้ชายคนหนึ่งคือใส่ร้ายทุกอย่างให้เกิดความแบบไม่ work อะให้ใจแต่งแล้วไงตามพ่อแม่แต่กูจะเลิกแล้วอะนี่การถูกใส่ร้ายคุณแม่นุ้ยก็มาจากการทำผิดที่ทำกับผู้ชายเรื่องความรักเพราะฉะนั้นเสียงที่คุณแม่นุ้ยถูกด่าถูกใส่ร้ายจะมาเป็นเสียงทำให้คุณแม่นุ้ยทุกข์ก็มาจากคนรอบข้างเพราะฉะนั้นการตัดกรรมให้เบาบางคุณแม่นุ้ยต้องไม่สนใจมันในปัจจุบันไม่ว่าคนนั้นจะมีอิทธิพลกับเราเป็นเพื่อนเราเป็นใครเราไม่ต้องอธิบายเลยว่าปล่อยให้มันเมาส์กันไม่เป็นไรเดี๋ยวกรรมสะท้อนกลับแต่เราชดใช้มันตรงนี้เราชดใช้ทุกคนฟังนะคุณแม่นุ้ยกำลังชดใช้กรรมโดยธรรมชาติมันจะเกิดความเบาบางและและเดี๋ยวผมบอกคำอธิษฐานจิตไปในเรื่องของตรงนี้ไปมันจะเกิดการสะท้อนกลับของกรรมปัจจุบันทันทีและจะเกิดรีเฟกกันทันทีทุกอย่างมันมีเหตุและผลตามที่พระเจ้ากล่าวไว้นึกออกไหมขอบคุณมากครับเข้าใจยังจ๊ะ
ค่ะ
โอเคป่ะ
ค่ะ
อ่ะ
แล้วแล้วอย่างนี้อีกอะค่ะอาจารย์ทำไมเวลาเรามีคนที่เรามี
เชิญ
คนที่รักเราหรือว่าคู่ครองเราเนี่ยเรามักจะโดนเอาเปรียบเหมือนว่าเราเหมือนว่าเราทำได้หนึ่งร้อยเขาจะต้องได้เจ็ดสิบแต่เราได้สามสิบ
อืม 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 เรื่องเงินไง เรื่องเงินเรื่องของต่างๆเนี่ยว่าเพราะว่าเธอมีกรรมกับบริวารบริวารก็คือคนรับใช้บริวารก็คือผัวในชาตินี้คือเมียคือพ่อคือแม่คำว่าบริวารนะทุกคนฟังไว้นะ เขาคนนี้คุณแม่นุ้ยมีกรรมกับบริวารที่ฉันไล่ฟังแล้วทั้งแม่บ้านทั้งคนสวนที่เอาเปรียบเอาเปรียบเขาคุณแม่นุ้ยเอาเปรียบเขาด้วยการบังคับถ้าบริวารคนไหนไม่ทำตามคุณแม่นุ้ยคุณแม่นุ้ยก็ถูกก็ต้องแบบไม่เอาเงินให้เขาแล้วก็ด่าว่าเขาเพราะเขาไม่ทำตามนั่นแหละคือว่ากรรมจากการบังคับถูกเอาเปรียบเพราะฉะนั้นคุณแม่นุ้ยบังคับเขาไว้ก็ต้องถูกเอาเปรียบในชาตินี้เข้าใจยังทุกอย่างเลยจะต้องถูกเอาเปรียบครับ
ค่ะค่ะ
เคลียร์ไหม
เพียค่ะ
เคลียร์แล้วทีนี้มาว่ากันแล้วนะสรุปแล้วนะคุณแม่นุ้ยทีนี้วิธีการแก้ข้อที่หนึ่งการที่คุณแม่นุ้ยทนทุกข์ทรมานกับสามีทนทุกข์ทรมานกับหูขันธ์ห้านะและปรุงแต่งด้วยความคิดที่ถูกด่าก็ปรุงไปน้อยใจไปร้องไห้คนเดียวมาเยอะแล้วเศร้าหมองแต่ยังไม่เป็นบ้าก็ถือว่าดียังไม่เป็นอะไรต่างๆนะครับแต่มันมันเศร้าอ่ะมันต้องคนเดียวอ่ะเหมือนตัวโดดเดี่ยวเลยอ่ะเอางี้ดีกว่า
ใช่ใช่ค่ะโดโดดเดี่ยวจริงๆค่ะ
ครับเป็นคนโดดเดี่ยวเลยจะต้องถูกบีบให้ถูกโดดเดี่ยวเหมือนกับต้องเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าให้ทำร้ายอย่างนี้มันจะบีบเป็นงั้นแต่คุณแม่นุ้ยอย่าเพิ่งเป็นอย่าเป็นเด็ดขาด
ไม่ เลย ถูกบีบไว้อยู่คนเดียว ไม่ไม่ได้เป็นค่ะแต่ว่าเหมือนพ่อเหมือนพ่อแม่เราเป็นเขาจะคิดเองว่าเราเป็นบ้าเป็นโรคประสาทเขาจะไม่เอาเรา
ครับครับ ครับครับ
อืมไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วคนโดยทั่วไปเนี่ยไม่มีใครนะคะที่จะไม่บูชาพ่อแม่พ่อแม่คือพระในบ้านนะคะ
ครับ
อ่าแต่ตอนนี้ก็คือ ต้องปฏิบัติคือข้าปฏิบัติอยู่ทางด้านธรรมเป็นเวลาประมาณสามปีแล้วอะค่ะแต่เขาก็คิดว่าเราบ้าค่ะ
สาธุครับ ครับผมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมบอกไงว่าคุณแม่นุ้ยจะต้องถูกบีบให้โดดเดี่ยวและต้องก้ำกลืนฝืนทนไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจจากคนรอบข้างทำให้คุณแม่นุ้ยเนี่ยนะครับจะต้องได้รับผลกรรมเหมือนกับว่าตั้งแต่เด็กตอนมัธยมที่ผมบอกอ่ะมันจะเริ่มมีไม่มีสังคมนะมันจะอยู่แบบนั้นนะแนวทางแห่งกรรมแต่บุญของคุณแม่นุ้ยเนี่ยจำให้คุณแม่นุ้ยมีความศรัทธาในศาสนาพุทธบุญแม่บุญของคุณแม่นุ้ยยังสร้างจริตสันดานคุณแม่นุ้ยให้รู้จักอบอ้อมอารีแต่ทุกคนเห็นไหมครับว่าไม่ว่าใครจะสร้างความดีมายังไงมากมายยังไงมาตั้งแต่อดีตชาติจะเป็นพระเป็นเจ้าเป็นเสือเป็นสมิงเป็นโจรแล้วมาชาตินี้ทุกคนก็ต้องได้รับกรรมดีและกรรมชั่วนี่ผมกำลังแยกสองโซนโซนกรรมดีกับโซนกรรมชั่วผมกำลังพูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรมนะทุกคน ลองลองพิจารณาที่คุณแม่นุ้ยต้องทำความเข้าใจอย่างที่ผมเข้าใจก่อนและคุณแม่นุ้ยจะเข้าใจคำสอนพุทธเจ้าจะรักในพระพุทธเจ้าคุณแม่นุ้ยจะไม่บังเกียจเบียดฉันใครแล้วและกรรมของคุณแม่นุ้ยก็จะหมดคุณแม่นุ้ยก็จะเริ่มมีเพื่อนฝูงและมีบ้านปลายที่ดีลูกของคุณแม่นุ้ยก็จะดีด้วยแต่คุณแม่นุ้ยจะผ่านตรงนี้ได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับปัจจุบันของคุณแม่นุ้ยนี่คือความอยู่ปัจจุบันที่มันมีความจำเป็นผลของอดีตชาติผลของของอดีตเมื่อวานเนี่ยเราย้อนเวลาไปทำมันแก้มันไม่ได้ถูกปะ เราตั้งแต่รับผลของการกระทำนี่ไงเพราะฉะนั้นคุณแม่นุ้ยทุกเรื่องราวต่างๆที่คุณแม่นุ้ยเจอมาจนถึงวันนี้ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ใดๆคุณแม่นุ้ยครับปล่อยมันไปปล่อยมันไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเริ่มตั้งตั้งหน้าตั้งตานึกถึงการทำจิตให้เข้าสู่อริยสัจสี่
ค่ะ
นึกถึงการทำบุญที่ผมจะพูดต่อไปนี้ว่าจะต้องอธิษฐานจิตแก้กรรมให้เบาบางฟังนะทุกคนแก้กรรมให้เบาบางกรรมมันแก้ไม่ได้แต่ทำให้เบาบางเพื่อเป็นการขออโหสิกรรมเพื่อส่งบุญไปให้กับจิตวิญญาณเหล่านั้นไม่ว่าจะเกิดเป็นใครแล้วหรือยังไม่เกิดที่เขาถูกเรากระทำมานั่นไงนี่คือหลักการคือให้อโหสิกรรมตามคำพูดของพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าการอโหสิกรรมคุณแม่นุ้ยเข้าใจยังครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ต่อเลยครับเพราะฉะนั้นบุญต่อไปนี้ที่ผมพูดที่ทุกคนฟังได้หมดและควรทำตามได้หมดไม่ใช่แม่นุ้ยคนเดียวแต่ต่างกันที่ว่าทุกคนจะเอาคำพูดของผมที่จะบอกคุณแม่นุ้ยไปพูดเนี่ยไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของคุณแม่นุ้ยแต่การทำบุญทำได้อยู่สี่อย่างนอกจากสี่อย่างนี้แล้วคุณสามารถทำได้เองแต่สี่อย่างนี้มันเป็นพื้นฐานที่ผมค้นพบเองว่าสมควรทำได้โดยไม่ต้องเสียเงินโดยไม่ต้องงมงายข้อที่หนึ่งสมาทานศีลห้าทุกวันคุณแม่นุ้ยครับเข้าใจไหมครับทุกวัน
เข้าใจค่ะ
ตลอดชีวิตผมทำมาตลอดไม่ขาดแม้ทั้งวันเดียวด้วยถึงอายุห้าสิบแปดแล้วสมาทานศีลห้าเสร็จเปิดหนังสือได้สมาทานเสร็จทุกวันตอนเช้าจะตื่นสายบ่ายโมงก็สมาทานอาบน้ำสมาทานตื่นเก้าโมงก็สมาทานตื่นตีห้าก็สมาทานสวดมนต์ไม่สวดมนต์แล้วแต่ก่อน
ค่ะ